สวัสดีครับ วันนี้น้าเอ็กซ์ก็มาบ้านเพื่อนนะครับ มาทำรถให้มาใส่ดอกลำโพงกับดอกซับให้นะครับผม วันนี้พอดีน้าเอ็กซ์ก็เหลือบไปเจอ
Oh no!
พี่น้องครับ เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งเป็นๆเลยครับ โอ้โห
Oh no!
อยู่ในหมู่บ้านครับ อยู่ในหมู่บ้าน อยู่ในบ้านเลยครับ อยู่ในบ้านเลยครับ โอ้โห เห็ดผึ้ง น้าเอ็กซ์แวะเข้ามาวันนี้ เจอก็เลยมาถ่ายคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้มากับเพื่อนสองคนวันนี้ ออกในบ้านเลยครับ อื้อหือ ดอกใหญ่มากนะครับ น้าเอ็กซ์เห็นก็เลยถ่ายคลิปไว้ให้เพื่อนๆชมกันนะครับผม ดอกใหญ่มากเลยครับ เห็ดผึ้ง
มันออกอยู่ ฝนตกนี่แม่นเลย
น้าเอ็กซ์มาทำรถให้กับเพื่อนนะครับ วันนี้ แวะเข้ามา
บ่ได้กินแกงเห็ดคือแถวบ้านเฮา
ในบ้านก็จะมีพืชผักสวนครัวครับ มีพวกมะนาว มะกรูด ตะไคร้
กระโดน กระโดน
ตะไคร้ แล้วก็มะละกงมะละกอนะครับ
กระโดนให้งามด้วย
นี่ต้นอะไร
กระโดน
ต้นกระโดนนะครับผม
กระโดนกินกับลาบปลา
เพื่อนบอกว่าต้นกระโดนที่เขากินกับลาบปลาครับผม ยอดอย่างงามเลยครับผม ยอดมัน ต้นกำลังขึ้นครับตอนนี้กำลังขึ้นแตกขึ้น ขึ้นกิ่ง เต็มยอดเลย ดอกมัน บรรยากาศก็บ้านๆครับของเราครับ พืชผักสวนครัว ฝนก็รินๆนะครับวันนี้ ตกรินๆ น่าจะทั้งวันแล้วครับฝนวันนี้
Okay. Yeah.
ใส่ดอกไอ ถอดดอกเดิมออกนะครับ จากที่ รถเดิมๆติด รถมาจากโรงงาน มาอัพ เป็นดอก โม ใส่เข้าไว้นะครับ เสียงจะเพราะขึ้นดังขึ้นดังกว่าเดิมเยอะ เยอะเยอะเยอะมากๆ จากที่ดอกเดิมๆของโรงงานนะครับ วันนี้จบ คลิปจบ งานเก็บเรียบร้อยครับ
Oh no!